กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกหนึ่งวันเนาะพี่น้องเนาะเป็นวันที่เปิดศักราชใหม่ ต้อนรับ5ปู่ หรือ7สำนัก7อาจารย์ทั้งช่องพ่อใจดี นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ7สำนัก7อาจารย์เอาแนวทางมาเสนอพี่เสนอน้องนะครับอยู่ที่พี่น้องสิตัดสินพิจารณากันนะครับ มื้อใดว่างๆพี่น้องพ่อใจดี สิไปเปิดดวงเปิดโชคเปิดวาสนาร่วมกันพี่น้องนะครับสิไปเปิดดวงเปิดวาสนาร่วมกันพี่น้องพ่อใจดีสิ ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งพี่น้องให้ พ่อใจดีสิเขียนให้เปิด โชคเปิดวาสนาให้ FC นำนะครับมือว่างมือสะดวกเดี๋ยวพ่อใจดีสิไปหาพระอาจารย์ให้พระอาจารย์เปิดดวงให้นะครับถ้าใครได้เบิ่งคลิปแล้วก็ยกมือสาธุเอาพี่น้องนะเปิดดวงเปิดโชคเปิดวาสนากับปี68ให้ตลอดปีพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิเข้าไปนะครับ เดี๋ยวพ่อใจดีสิส่งให้เบิ่งพี่น้องนะครับการเปิดดวงนะครับเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย ของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ คลิปพ่อใจดีที่ปล่อยไปเป็นวันที่1ได้พี่น้อง วันที่1มันมีอยู่2คลิปมีเจอ้อยกับพ่อใจดีที่แรกว่าปู่เพิ่นติดภารกิจก็เลยว่าสิบ่ได้น้ำเพิ่นพี่น้องบัดนี้เพิ่น เสร็จสิ้นภารกิจเพิ่นก็เลยส่งแนวทางเอามาให้พี่ให้น้อง นะครับมันก็เลยได้ลงพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องนะครับพ่อใจดีสิ พาไปตามแนวทางของปู่อุดรเลยพี่น้องนะครับว่าแนวทางของเพิ่นสิเอาหยังมาให้พี่ให้น้องเปิดศักราชใหม่2568พี่น้องนะครับ เปิดศักราชใหม่2568พี่น้องนะครับ เนาะ ลาวพัฒนาเด้อมือแรงนี่พี่น้องอย่าลืมเด็ดขาดเลย วันที่ พี่น้องห้ามลืมเด็ดขาดเลยเปิดศักราชใหม่ วันที่3นะครับ วันที่3มกราคม มค. 2568นะครับ2 มกรา3 มกรา 2568ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่อุดรพี่น้องนะครับ ปู่บ่ถิ่มเฮาพี่น้องเอ้ย จะมันดีคักดีแน่ ที่แรกก็ว่าสิบ่ได้มาลงทางช่องเลยพี่น้องเอ้ยนะครับเพิ่นก็ยังเห็นดีเห็นงามพี่น้องเพิ่นก็ยังเป็นห่วงอยู่พี่น้องบ่เป็นห่วงสิเฮ็ดจังใดล่ะพี่น้องบ่กล้ากดไลค์กดแชร์บ่พี่น้องแค่กดไลค์กดแชร์ซื่อๆเพิ่นเป็นห่วงเฮาปานนี้พี่น้องลาวพัฒนาปู่อุดรว่าเป็นหาปู่นี่บ่สิบ่ได้มาซอยแล้วเด้พี่น้องนะครับเพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจมาซอยนะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย ปู่เพิ่นดีละให้พี่น้องดีคักดีแน่ นะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดรนะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดรนะครับวิ่งบนล่าง บนล่าง บ่แน่มื้อนี้แหละพี่น้อง พ่อใจดีสิไปเปิดดวงให้ก่อนลาวพัฒนาสิออก พี่น้องนะครับบ่แน่คือกันถ้าว่างเบิ่งเวลาพี่น้อง นะครับสิไปเปิดดวงเปิดโชคเปิดวาสนาพี่น้องนะครับ ปู่อุดรวิ่งบนล่าง3กับ9พี่น้องนะครับเพราะว่าพ่อใจดีได้อธิษฐานตั้งจิตตั้งใจไปแล้วเนาะแล้วก็สิไปเปิดดวงให้สมาชิกทุกคนทุกผู้ทุกคนพี่น้องเปิดรวมนะครับ ใครจะเข้ามาก็รีบนะครับเพราะว่าพ่อใจดีจะไปเปิดดวงแล้วเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้สมาชิก FC สู่ผู้สู่คนนะครับให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำรวยนะครับผู้ใดบ่เคยถือให้เพิ่นถือนะครับเนาะให้เพิ่นดวงดีให้เพิ่นมีโชคมีวาสนาจนฮอดปี69พี่น้องนะครับพ่อใจดีว่างพ่อใจดีสิเข้าไปหาพระอาจารย์ให้พระอาจารย์เปิดดวงเปิดโชคเปิดวาสนาให้ นะครับทางช่องด้วยทั้งสมาชิกพร้อมพี่น้องนะครับ ทั้งโตพ่อใจดีนำนะครับที่พ่อใจดีอธิษฐานไปหันพ่อใจดีก็สิไปเว้า ไปเอาไปเว้าในการเปิดดวงพร้อมร่วมกันนะครับให้รักษาพี่รักษาน้องคือว่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งปู่อุดรจับคู่นะครับถ้าเปิดดวงพ่อใจดีสิ อัดคลิปส่งไปให้พี่ให้น้องเบิ่งทางช่องให้พี่น้องเบิ่งกดไลค์กดแชร์เบิ่งเอาว่า จริงหรือบ่จริงเนาะ นะครับ ปู่อุดรจับคู่ นะครับ3 4 3 7 38 39นะครับ34 37 38 39พี่น้องนะครับ ต่อมาชุดที่2 9 1 9 4 9 7 9 8นะครับ นี่คือแนวทางของปู่อุดรพี่น้องนะครับจับคู่ผิดให้พี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับ มักกะจัดพี่น้องขัดกะผ่านนะครับแนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุด แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณากันเอาเองวันที่3มกราคมลาวพัฒนาปู่อุดรวิ่งบนล่าง3กับ9พี่น้อง นะครับ3กับ9เด้อ จับคู่3 4 3 7นะครับ3 8 3 9พี่น้อง นะครับ91 94 97 98พี่น้องนะครับ นี่คือ นะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดรคลิปแรกครั้งแรกพี่น้อง นะครับ ของพ.ศ. 2568พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝาก พี่น้องไว้ ซ้ำนี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ